ขั้นตอนวิธีการสมัครซื้อแพ็กเกจในแอปพลิเคชัน bearbear นะครับในวันนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับให้เรานะครับทำการสมัครกดคลิกที่ลิงก์แนะนำนะครับและเราก็กรอกระบุนะครับ username ที่ต้องการเลือกประเทศเลือกอีเมล แล้วก็รหัสผ่านและยืนยันรหัสผ่าน เสร็จนะครับแล้วเราก็จะได้รหัส โอ ที พี ที่จะยืนยันส่งไปทางอีเมลของเรา และให้เรามาใส่รหัสเพื่อทำการ verify code เมื่อได้ทำการยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบก็ทำการ verify ให้กับเรา และเราสามารถกดเข้าลงทะเบียน หรือกดเข้าล็อกอินได้เลยทันที ตามรหัส username แล้วก็ password ที่เรานะครับได้ทำการลงทุนไว้ หรือสมัครสมาชิกไว้ พอเราเข้ามาในระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะฮะเข้ามาเลือกซื้อแพ็กเกจหน้าตาระบบกดไปที่คำว่า deposit package นะครับ พอเรากดเข้ามาที่ deposit package เนี่ยหรือวิธีการฝากเงินเนี่ยเราก็ทำการกดบวกเข้าไปได้เลย แล้วเมื่อเรากดบวกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะให้เราเลือกว่าเราเนี่ยจะลงแพ็กเกจเท่าไหร่ สมมุติว่าเราจะลงแพ็กเกจ Navy ก็คือใช้ สามสิบเก้า เหรียญดอลลาร์นะครับ เราก็กด confirm ไป ทีนี้นะครับพอกดเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะโอนเป็นสกุลเงินใดๆนะครับเป็นสกุลเงินคริปโต ให้เลือกเป็น ยู เอส ดี ที พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ คิว อาร์ code มา หรือได้เป็นเลขบัญชีมา เป็นตัวเลขยาวๆนะครับ เราก็ copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่ในทำการโอนเงินใน Bitkub ได้เลย พอเราใส่เสร็จปุ๊บนะครับ ระบบก็ทำให้เราเลือกเนี่ยว่าเราจะจะโอนเข้ามาเนี่ยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ให้เราไปเลือกที่ ยู เอส ดี ที แล้วก็เลือกเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ แล้วเราก็กด confirm มา พอเรา confirm มาเสร็จปุ๊บนะครับ ระบบจะส่งอีเมลยืนยันตัวตน หรือพูดผิดนะฮะ ยืนยัน confirm เข้าไปในระบบว่าเงินเข้ามาแล้วเนี่ยเท่าไหร่นะครับ หลังจากเราทำงานเราทำการโอนเหรียญ ยู เอส ดี ที เสร็จเรียบร้อยนะครับ เงินก็จะเข้าอยู่ในระบบแบบนี้นะครับ ขึ้นมา สามสิบเก้า เหรียญนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่ Deposit Package อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ทำการ Confirm ซื้อแพ็กเกจนะฮะ เราก็กดไปที่ Buy Package ได้เลยนะครับ ตามที่เราได้โอนเหรียญเข้าไป หรือโอนเงินเข้าไปตามจำนวนที่เราลงนั่นเองนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับให้เราเลือกที่แพ็กเกจนะครับ สามสิบเก้า ยู เอส ดี นะครับ หรือว่าแพ็กเกจ Navy นั่นเองนะครับ แล้วเรื่องวิธีการว่า Navy หรือ Black หรือ Onyx เนี่ยเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปถัดไปนะครับอ่ะพอเรากดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรากด Buy ทันทีนะครับจำนวนเงินนะครับ สามสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ พอเรากด Buy เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเลือกอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเป็น Navy นะครับ แล้วก็ใส่จำนวน สามสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ และกด Confirm ได้เลย พอเรากด Confirm เสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะทำให้จะทำให้เราเนี่ยขึ้นมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ที่หน้าที่เราสามารถเนี่ยสามารถทำทีมทำการตลาดได้เลยนะครับผม แล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไปครับ